Beautiful Sunday สนับสนุนโดย ฟูจิฟิล์ม
Beautiful Sunday วันนี้เรามีลีลาน่ารักน่ารักของน้อง ๆ ผู้เข้าประกวด Miss Slimming ยู Challenge สองพันแปด ในมหกรรมกีฬา Thailand University Challenge เพื่อชิงทุนการศึกษากว่า ห้าแสน บาทมาฝากกันครับ น้องคนไหนที่มั่นใจว่าเป็นสาวสวยรวยความเก่ง ก็สมัครกันได้เลยนะจ๊ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ ยู ชาลเล้นจ์ ดอท คอม
สวัสดีค่ะ ชื่อภาวินีงามดีนะคะ ชื่อเล่นชื่อสตาร์ท เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะคะ คณะนิเทศศาสตร์ โปรแกรมวิชาวิทยุและโทรทัศน์ค่ะ จุดเด่นของตาร์ทนั่นก็คือเป็นคนร่าเริง แล้วก็ชอบร่วมทำกิจกรรมกับเพื่อนๆค่ะ และความสามารถพิเศษนะคะก็คือการเป็นเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็ดรัมเมเยอร์ค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีความมั่นใจแล้วก็อยากจะได้ประสบการณ์ดีๆนะคะ ก็ขอเชิญมาร่วมการประกวด Miss Slimming ยู Challenge สองพันแปด ค่ะ
เพราะคุณนั้นเป็นถึงดาวมหาลัย ดาวมหาลัยที่คนใฝ่หา สวยคุณสวยจนทุกคนต้องหันมา ดูเข้าตากว่าใครๆ เพราะคุณนั้นเป็นถึงดาวมหาลัย ดาวในหัวใจที่ใครเกินคว้า แล้วใครหนอจะมีบุญได้เข้ามา ครองหัวใจดาวอย่างคุณ
เอฟ ดี ไอ Station ภาพสวยสมใจเก็บได้นานปีด้วยกระดาษสีฟูจิ